สอนตั้งค่า Free Fire Max แพตช์ใหม่ล่าสุด อัปเดตล่าสุด
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds.
โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ช่อง mark tv ครับวันนี้จะมานะครับสอนตั้งค่ายิงหัวนะครับสำหรับ Free Fire Max นะครับทุกคนก็เป็นแพทใหม่แล้วก็อัปเดตแพทใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่าในเกมแล้วก็การปรับ DPI ด้วยนะครับ เกมคลิปนี้เราจะสอนแบบว่าปรับ DPI นะครับ ก็สำหรับ Free Fire Max นะครับ ก็แตกต่างกับ Free Fire ธรรมดาไม่มากนะครับ แค่ภาพสวยขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีการลากหัวแตกต่างกันนิดนึงนะครับทุกคน ก็ตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดทรัพยากรคล้ายๆเหมือนเดิมนะครับ กับ Free Fire ธรรมดานะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยครับ ตรงนี้เลยนะครับทุกคน ก็นี่ครับอัปเดตต่างๆเหมือนเดิมนะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ คลิปก็จะสอนวางเป้ายิงหัวนะครับ ทุกคนก็ก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกคน ก็อย่าเราไปดูการตั้งค่า DPI นะครับ มานะครับทุกคนสำหรับการตั้งค่า DPI นะครับทุกคน ก็การกดมาตรงนี้นะครับ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ มันจะตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะครับ ก็ออกมานะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ตรงเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ พอกดมาปุ๊บนะครับ กดไปตรงเวอร์ชันหรือหมายเลขบิลนะครับ ถ้าขึ้นสองอย่างนี้ก็ให้กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดหมายเลขบิลรัวๆนะครับ กดไปเลยนะครับ แถบข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็กรอกนะครับ รหัสผ่านปุ๊บนี่ครับ โหมดพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นนะครับ กดรัวๆเมื่อกี้นะครับ ก็กดออกมาปุ๊บ กดไปที่ตั้งค่าเพิ่มเติมเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เหมือนเดิมเลยครับ นี่ แล้วมันก็จะขึ้นมาแล้วครับ เลื่อนลงไปด้านล่างเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ความกว้างที่เล็กสุดนะครับ ให้ปรับนะครับ อันนี้คือได้ พี ไอ DPI นะครับ ปรับประมาณ เก้าร้อยหกสิบ นะครับสำหรับ DPI นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็มันจะเป็นตัวหนังสือเล็กๆนะครับ หลังจากปรับนะครับทุกคน มีประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่าในเกมนะครับทุกคน การตอบสนองนะครับทุกคน ก็ลองกดมาตรงนี้นะครับ การมองรอบนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ปรับ DPI สูงๆนะครับ ให้ปรับมองรอบนะครับ ลดลงนะครับ ก็ปรับประมาณ ห้าสิบ ก็พอแล้วครับทุกคน ของผมปรับ DPI เก้าร้อยหกสิบ นะครับ ปรับ ห้าสิบห้า นะครับ ถือว่าเร็วนะครับทุกคน อืม ต่อไปนะครับสำหรับการตั้งค่า Red Dot นะครับ กล้อง Red Dot นะครับ ปรับประมาณ สี่สิบห้า นะครับ ส่วน scope คูณสองนะครับ ปรับประมาณ สามสิบ นะครับทุกคน ก็สำหรับ scope คูณสี่นะครับ นี่ลองปรับลงมาล่างนะครับ scope คูณสี่นะครับทุกคน อันนี้คือ scope คูณสองนะครับ แล้วแต่เลยครับ ต่อไปนะครับ scope คูณสี่นะครับ ปรับประมาณ อ่า ยี่สิบห้า นะครับทุกคน ส่วนลำกล้อง sniper นะครับทุกคนก็ปรับประมาณศูนย์เลยครับ ส่วนใครที่อยากจะเล่นเร็วกว่านี้นะครับ ก็ให้ปรับเพิ่มขึ้นตามใจเลยครับ อ่า ของผมปรับประมาณนี้ครับ มุมมองอิสระนะครับ ทุกคนก็สำหรับใครที่ไม่เล่นนะครับ ให้ปรับศูนย์นะครับ ส่วนใครที่เล่นนะครับ ก็ให้ปรับประมาณ ห้าสิบ นะครับทุกคน นี่ครับ ประมาณนี้ครับทุกคน ก็สำหรับการควบคุมนะครับ ช่วยเล็งนะครับ ให้เปิดปกตินะครับ ปุ่มยิงซ้ายนะครับ แสดงตลอดนะครับ เปลี่ยนอาวุธให้เปิดนะครับอ่าเปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับ แล้วก็ reload ด่วนนะครับ ให้เปิดนะครับ ส่วนอ่าตั้งค่าอย่างอื่นเหมือนเดิมนะครับทุกคนการควบคุมรถอะไรต่างๆเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องปรับตามก็ได้นะครับ ส่วนเทคนิคลับ เทคนิคลับนะครับ ทุกคนเป็นค่าเริ่มต้น <laughs> ขอไม่ดี ส่วนอ่า skill feed นะครับ เป็นแบบย่อนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ความเสียหายเป็นแบบเดิมนะครับอ่าเป็นปืนก็ให้เปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็อ่าเอฟเฟกเป็นแล้วแต่เลยครับอ่าแล้วก็มุมมองอิสระนะครับ เป็นเปิดนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นรายละเอียดเพื่อนร่วมทีมต่างๆนะครับ เป็นแบบใหม่ครับ ส่วนอันนี้นะครับทุกคนก็สำหรับปุ่มยิงนะครับ การควบคุมของผมนะครับ ปรับประมาณ หกสิบเจ็ด นะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับอืมส่วนอันนี้ครับคือปุ่มสับปืนนะครับ อันนี้คือปุ่ม ice wall นะครับ ทุกคน ice wall อยู่ด้านบนอ่า ice wall ของผมนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้คือปุ่มสับปืนนะครับ สับปืนแบบสับปืนธรรมดานะครับ อันนี้อยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนนี้คือปุ่มนั่งนะครับ นี่ อันนี้คือปุ่มสับปืนนะครับ สับปืนด่วนนะครับ ส่วนอันบนนะครับเป็นปุ่มวิ่งนะครับ แล้วก็ด้านบนสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆ ice wall นะครับ อันนี้คือปุ่มยิงซ้ายนะครับ ส่วนอันนี้คือปุ่ม scope นะครับ ใครดูไม่ทันย้อนกลับไปดูได้นะครับ อันนี้คือปุ่มกระโดดนะครับ กระโดดอยู่บนขวานะครับ ประมาณนี้ครับ ผมใช้ปุ่มสี่นิ้วนะครับ ใช้ปุ่มกระโดดกับปุ่ม ice wall นะครับก็ประมาณนี้ครับทุกคน ก็เหมือนกับ Free Fire ธรรมดานะครับ อืม ต่อไปนะครับทุกคนสำหรับการเก็บของอัตโนมัตินะครับ ก็ค่าเริ่มต้นนะครับ ต่างๆเหมือนเดิมนะครับ ความสำคัญต่างๆนะครับ อันนี้สำหรับเก็บของอัตโนมัติใครที่เก็บของไม่เป็นนะครับ ก็ให้เปิดนะครับ เปิดทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ เป็นแบบเร็ว เป็นแบบช้านะแล้วแต่นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ การเก็บอาวุธนะครับ ความสำคัญต่างๆนะครับ เก็บยาเลือกได้ตามใจนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน ต่อไปนะครับที่สำคัญนะครับสำหรับการแสดงผลกราฟิกนะครับ มันมีผลต่อการเล่นนะครับ อันนี้คือภาพนะครับ ก็ปรับภาพมีหลายระดับมากนะครับสำหรับ Free Fire Max นะครับ มีทั้งระดับราบรื่นกับมาตรฐานนะครับ ใครที่เล่นภาพสูงไม่ได้นะครับ ก็ให้ปรับราบรื่นนะครับ แล้วเป็น frame rate สูงนะครับ ส่วนถ้าใครเป็นปรับระดับสูงได้ให้ปรับเป็นลดลงก็ได้นะครับ ถ้าใครเล่นไม่ไหวนะครับ ส่วนระดับ max นะครับ อืม อ่า ระดับความระดับสูงนะครับ กับระดับ max นะครับ มันจะเป็นระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ ใครเล่นไหวก็ให้ปรับสุดนะครับ แต่ก็ให้แนะนำให้ลดลงมานะครับ เครื่องส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยไหวนะครับ ถ้าเป็นเครื่องที่ไม่แรงจริงๆนะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ ปรับประมาณนี้ครับ ก็คือปิดให้หมดเลยนะครับสำหรับ Free Fire Max นะครับ อืม แล้วผมกลับมาระดับสูงนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ทุกคนสำหรับระบบสั่นนะครับ ก็จะเปิดไว้ก็ได้นะครับ หรือไม่เปิดก็ได้นะครับ อันนี้คือเป็นระบบใหม่ของการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นอ่า bait switch ต่างๆนะครับ อืม การแจ้งเตือนนะครับ อ่า ระดับ max นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นการตั้งค่าเฉพาะ Free Fire Max นะครับ ซึ่งวิดีโอหน้าล็อกอินต่างๆ ก็ให้เปิดไปนะครับ อันนี้ไม่มีผลต่อกราฟิกนะครับ ส่วนเสียงต่างๆเหมือนเดิมนะครับ ส่วน Animation นะครับ อ่า แอนิเมชันนะครับ ก็ปรับเป็นแบบใหม่แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับ เป็นพิเศษนะครับ เป็นเปิดก็ได้นะครับ แต่ปิดก็ได้นะครับอืมใครที่เล่นไม่ไหวก็ให้ปิดนะครับ ความคมชัด เอช ดี นะครับ ก็ให้ เปิดไว้นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวไปดูการวางเป้ายิงหัวกันในเกมกันนะครับทุกคน ก็สำหรับการวางเป้ายิงหัวนะครับ ก็อันนี้คือแบบเราซื้อลูกซองมานะครับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ แล้วก็อ่าเป็น อ่าปืน Desert นะครับ แล้วก็ปืน เอ เค นะครับ เราจะสาธิตการวางเป้านะครับ นี่ครับทุกคน เอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นลากลงนะครับ ก็คือเอาเป้าไว้ข้างตัวลากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บลากขึ้นเห็นไหมครับ ติดหัวนะครับ ติดหัวง่ายนะครับสำหรับปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ หรือซองควรนะครับ เห็นไหมครับ แดงเถือกนะครับ ติดหัว สี่ห้า เมตรติดนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนวางเป้านะครับ เห็นไหมครับ ติดหัวแดงเถือกแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับระยะใกล้ๆระยะกลางๆนะครับ ติดหัวง่ายเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะปืนอะไรก็ตามนะครับ ลองลากดูนะครับปึ๊บ อันนี้คือปุ่ม อันนี้คือปืน เอ เค นะครับ ลองยิงดูครับ คือมันจะมีทริคนะครับ ก็คือให้มองเป้านะครับ ก็คือศัตรูนะครับ อ่า ยิงใกล้ๆหัวนะครับ เป็นแบบ ด้านล่างด้านบนด้านซ้ายด้านขวานะครับ อ่า ซึ่งมันจะเป็นแบบมองเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งจะลากด้านไหนก็ได้ครับ ขวาซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ทุกคน ก็ลองลากดูครับ เนี่ยครับทุกคน เห็นไหมครับ ติดหัวง่ายนะครับสำหรับ เอ เค เอส นะครับ ปืนอะไรก็สามารถลากได้เหมือนกันนะครับ ก็คือลากใกล้ๆหัวนะครับ มันจะติดง่ายนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน ก็ การวางเป้านะครับสำหรับ Desert นะครับ นี่ครับ โดดยิงนะครับ ติดหัวเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมัน Desert กับ อาร์ เอ เค เอส คล้ายๆกันนะครับ เพราะเป็นปืนเม็ดเดียวเหมือนกันนะครับ ก็ลองยิงนะครับ ฝึกยิงนะครับ ทุกคนเล่นบ่อยๆนะครับ แล้วก็ ลองปรับปุ่มตามผมนะครับ อาจจะช่วยทำให้เล่นได้ดีขึ้น หรือว่ายังไงก็ตามนะครับทุกคน สำหรับการตั้งค่านะครับ ก็ นอกจากการตั้งค่าแล้วก็ต้องฝึกเล่นแล้วก็เล่นให้เก่งนะครับ วางเป้าให้เป็นนะครับ รับรองว่าทุกคนจะยิงหัวเป็นแล้วก็เก่งขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับ ประมาณนี้ครับทุกคน ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการวางเป้ายิงหัวนะครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะครับ ก็นี่ครับทุกคน นี่ครับเอาเป้าไว้ด้านบนซ้ายลากขึ้นลากลงครับ ซึ่งมันจะมีอยู่นะครับ หรือพูดไปแล้วครับก็ มันจะมีแค่ไม่กี่สูตรนะครับ ที่ปัจจุบันนะครับ ลากได้นะครับ ส่วนกลางตัวลากขึ้นนะครับระยะไกลๆนะครับ ยังติดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ติดง่ายๆนะครับเอาเป้าไว้ด้านบนซ้ายลากขึ้นลากลงนะครับ เห็นไหมครับ ติดหัวง่ายนะครับ อืม ก็สำหรับการวางเป้านะครับ แบบละเอียดนะครับ ทุกคนก็ มีประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ทุกคนสับปืนนะครับ ตอนนี้แบบสับปืนโดดยิงนะครับ แบบพิวๆนะครับ ติดหัวง่ายนะครับ ทุกคน สำหรับ เอ เค แล้วก็ปืนลูกซองสับปืนกันนะครับ Desert นะครับ เห็นไหมครับ ติดหัวแดงเถือกนะครับ ไม่ว่าจะปืนเม็ดเดียวปืน อย่างลูกซองนะครับ ก็ติดหัวง่ายเหมือนกันหมดนะครับ เอาไปใช้ในสถานการณ์จริงได้นะครับ ทุกคนก็ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ มันก็จะลากไม่เหมือนกันทุกแบบนะครับ ทุกคน ก็นี่ครับการลากนะครับเห็นไหมครับระยะใกล้ๆนะครับปึ๊บเห็นไหมครับติดหัวง่ายเหมือนกันนะครับระยะจูบนี้นะครับติดง่ายเหมือนกันนะครับทุกคน อันนี้คือจบจริงๆนะครับทุกคนก็มีแค่นี้นะครับสำหรับใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน ก็บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันในคลิปใหม่นะครับ ดูไฮไลท์กันเลยครับ
Ay, yeah, yeah, uh-huh, yeah, yeah, ay, ay.
A P made this.
This life a jungle, you ain't stepped the hardest, you gon' fumble, you gon' hustle. Too many pieces gon' consult the puzzle. I told my brother I love you like no other. I said some thunder, I come down like I'm a hunter, ayy. This life a jungle, you ain't stepped the hardest, you gon' fumble, you gon' hustle. Too many pieces gon' consult the puzzle. I told my brother I love you like no other. I said some thunder, I come down like I'm a hunter. Uh, I weigh all the pain, yeah, I felt that. I'd rather be heartless.